สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ดวงไทยออกเทียมมา
สวัสดีเอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ
มาสมดวงวิญญา
สวัสดีเอฟ ซี อีหลาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
ณ เทียมมันประกาศ
เอฟ ซีช่อง YouTube ร่วมไปถึง Facebook Fanpage ดีเจสาวน้ำยืน
สิบนิ้วปอนปนมมือ
อีสานออนซอนนะครับ
ถือพระคุณเป็นที่ตั้งมาฟังน้องหน่วยมาโค
บรรยากาศด้าน หน้าห้องขายบัตร หน้าห้องขายตั๋วนะครับ
แต่ว่าลูกกะบอกโก
สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเมื่อนี้
คือตาตัวตัวสนิมบอกอยู่ทุ่งดวง
ที่อำเภอบ้านไผ่นะครับบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นนะครับพี่น้องนะครับ
หุ่นช้างบอกงามลาม
กำลังช่วง check sound เนาะนะครับแล้วก็มี
บ่สมเป็นตัวน้ำย้ำออกมาแสดงเรื่องทางเสียงยานบ่มวน
ก็มีน้องๆนะครับมาออดิชั่นนะครับอยู่
เพิ่นยังว่า ตายอยากแทนห่วงทอง แต่งสีม่วงกับบ่เทวิวทองที่ถ้าบอกมี
หน้าเวทีนะครับหลังจากที่พยุทธนะครับ แล้วก็ ไอ้ขมอดเนาะนะครับ ได้
มาพอกันมือ
check sound ผ่านไปนะครับ
ดีสัวยังว่าทางหุ่นบ่งามน้ำบ่
เมื่อนี้บัตร บัตรร้อยสี่สิบนะครับพี่น้อง
พอพระคุณบ่ยอมตาย
บัตรหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะครับ วันนี้นะครับ เนี่ยนะ
พอแม่กันแต่เพียงนี้ขอแต่ดวงนาลี
บัตรร้อยสี่สิบบาทแต่ว่า
ทางน้องแน่
นะครับ มีเพื่อนบอกว่าคนพิการมีบัตรแสดงหน้างานเข้าฟรีนะครับ
โก้หัวที่วัดเป็นน้ำชาย
เด็กเล็กหนึ่งถึงถึงหกปีเข้าฟรี
จำเอาเด้ อหนอชื่อไว้
เด็กประถมเจ็ดถึงสิบสองปีบัตรครึ่งราคาอ่ะไม่ใช่ครึ่งราคา
ในวันนี้ เจ
หกสิบบาทนะครับ
อกัน
เสียแค่หกสิบบาทนะครับ
โอ้ย ด
เนี่ยคนพิการมีบัตรแสดงหน้างานเข้าฟรีเลยนะครับวันนี้
โอ้ยแฟนฟังเออ
นะครับ โอ้บ้านไผ่นะครับ
โอ้ธรรมดาขอบคุณครับ
บ้านไผ่มาหลายรอบแล้วนะครับ พี่น้องนะครับนี่ บ้านไผ่มาหลายรอบแล้วนะครับ พี่น้องเขาก็กำลังเดินทางเข้ามาเนาะ นะครับ
ไล่สดอีกแล้ว ไล่สด
ครับสวัสดีครับ
เออ
มาได้สายเข้าไป
โอ้ยก็มาแต่เฮียนล่ะเนาะ
มาได้ <laughs> เจอนักเลงบ้านไผ่แล้วพี่น้อง มาแต่เฮียน <laughs>
เออ เออ
กะทางทางเข้ามารู้สึกว่าสิ อ่าหลายทางแน่เนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
หลายช่องทางนะครับ
ลำไปนั่นมันทำทาซื่อๆนั่นอยู่เดี๋ยวนี้เขาลำไป
ฮะ ยังกำลัง
เขาแต่เดียว
check sound อยู่บ่ทันได้เปิดฮอดวง
เด้
แม่นครับ บ่ทันได้เปิดฮอดวงพี่น้องเฮาก็กำลังเข้ามาคือกันพุ่นน่ะ
บัตรเท่าไหร่น่ะ
บัตรร้อยสี่สิบบาท
ฮะ ร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบหนึ่งร้อยสี่สิบบาท นะครับบัตรมื้อนี้นะครับ
รับสอดแจ้งวะ
รับสอดแจ้งแล้วเนาะบ้านเฮา มาสอดแจ้งบ่ได้เด้บ้านเฮาเนาะบ่คือกรุงเทพได้ กรุงเทพล่ำแค่เล่นแค่ตีหนึ่งนะครับ
มันได้อันไม่ไม่ตัวนางบ่
มี
อ่า
ฮะ
บ่มีครับมีแต่ศาสตร์ครับ
เอาเขาไปน้ำรถ
เอาไม่แต่เสือไปปูนเหรอ
เออเอาเอาศาสตร์ไปปูครับ
อ่า พ่อเสียก็แล้วสัตว์
เอาศาสตร์เอาศาสตร์
ป่ายางเขาขายอยู่ในหันหลายอยู่
บ้านเท่าใดนั่นน่ะ
บัตรร้อยสี่สิบบาทบุญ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 
เออถามมัน ว่าไร
บัตรหนึ่งร้อยสี่สิบบาท
จิ้นจ้อยจิ้นจ้อย
คุณนะคุณนะคุณเอา ศาสตร์ไปปูพร้อมนะเห็นบ่นั่น บัตรร้อยสี่สิบบาทนะครับคนพิการมีบัตรแสดงเข้าฟรีนะครับมื้อนี้ นะครับอายุหนึ่งถึงหกปีเข้าฟรีนะครับ แล้วก็ ก็คือ บ่เกินสิบสองปีนะครับเจ็ด เจ็ดถึงสิบสองปีเสียหกสิบบาทนะครับวันนี้นะครับนี่ อำเภอบ้านไผ่นะครับจังหวัดขอนแก่น มาม่วนน้ำกันนะพี่น้องพูดนะ พี่น้องบ้านเฮากับกำลังเข้ามานะครับ เดี๋ยวมีน้องมาออดิชั่นอีกนะครับก่อน ก่อนนี้ล่ะสิ check sound เนาะนะครับ <laughs> นักข่าวสาวบ่ทันมา <laughs> สวัสดีครับ มามา มาเป็นทีมเลยนะครับนี่ บรรยากาศหน้างานนะครับ พี่น้องทั้งบ้านไผ่ก็กำลังหลั่งไหลเข้ามานะครับ บัตรวันนี้ร้อยสี่สิบบาทนะครับ กำลังคึกคักพี่น้องแห้งดึกแห้งโคตรหลายนะครับ อีสานบ้านเฮาแห้งดึกแห้งโคตรหลายนะครับ อืมสัมภาษณ์ผู้ใด อยากให้สัมภาษณ์ผู้ใดเนาะ ข้างในเป็น <laughs> ดี เดี๋ยวเบิ่งข้างในก่อนเอาเบิ่งข้างนอกก่อนเนาะ ก่อนเข้าไปเบิ่งอีลา check sound ข้างในนะครับพี่น้อง เพิ่งเริ่ม check sound นะครับพี่น้อง เพิ่งสองทุ่มนิดๆนะครับ คนน่ะ ไปแล้วพี่น้องเฮากำลัง หลั่งไหลเข้าไปข้างในนะครับ ตอนนี้ แห้งดึกแห้งไหลนะครับ ทั้งอีสานบ้านเฮาบ่ต้องย้านเลยนะครับ โดยเฉพาะสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับบ่ต้องย้านเลย นะครับแห้งดึกแห้งไหลแห้งดึกแห้งม่วนนะครับ ม่วนแต่หน้าห้องขายตั๋วเลยพี่น้อง ม่วนตั้งแต่หน้าเวทีเลยนะครับบ่ต้องย้าน มันแน่นอนนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ มาแลงมาม่วนนำกันเด้อนะครับ
ขึ้นแรกๆเอออาจจะสะบัดจะน้อยพอตกเออตื่นประมาบน
กำลัง check sound นะครับเอา ฟ้าวมาฟ้าวมา
อ่าบาง
เวที
บางครั้งบางคน
เดี๋ยวรออีหลา check sound เนาะนะครับจะเข้า
ตั้งใจมาออดิชั่นอยู่ที่บ้านร้องดีมากก็มีแต่ว่าพอมาเจอเวทียิ่งใหญ่อลังการของสาวน้อยเพชรบ้านแพงอาจจะตื่นเต้นตื่นตระหนกลงบ้าง
นะครับรออีหลาอุ๋งอิ๋ง check sound นะครับพี่น้อง
อีหลานรับเป็นบุตร
อ้าว ได้ยินเลย
โอ้บ่เห็นหน้าโดนเลย
มาแต่สุโขทัยเลยนี่แวะมา
ที่นี่เป็นหมอลำพี่น้อง
แม่น เอามาไล่มาอีหล่า
บัตรไทยทั้งเรียบร้อยได้
สุดยอดเลย
พ่ออาชิตะ
ที่นะครับสาวน้อยเพชรแพงจะทำอีกวงหนึ่งเป็นสาว
มาแต่
ยื่นบัตรแล้วเข้าเลยครับ
น้อยลำเพลินโชว์นะครับระบบเวทีเครื่องเสียงไม่แตกต่างกัน
พ่ออาชิตะมาแต่บุรีรัมย์ นะครับนี่
วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนาเปิดตัวนะครับ ยี่สิบเก้า เปิดตัวจะตั้งเวทีนี้เป็นปิดฤดูกาลแล้วสิบเปิดอีกวงหนึ่งตั้งคู่กันสองเวทีเลย
อ่ะจะพอกันคลิปใหม่นะครับร้อยลาเช็คเศร้า หน้าเวทีนะครับพี่น้องขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ
นะครับภายใต้การบริหารของโค้ชจูนะครับเปิดวงวันที่